ดวงชะตา ปีมะโรง ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับดวงชะตาปีมะโรงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างติดตามกันเลยครับ ด้านการงานนั้นนะครับเดือนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะครับเพราะขาดความกระตือรือร้นนะครับ ถึงแม้ว่าคุณเองนะครับจะมีความสามารถหลายอย่างก็ตามนะครับ ซึ่งความไม่เด็ดขาดอันนี้นะครับอาจจะส่งผลให้คุณพลาดโอกาสไปได้นะครับ ช่วงนี้นะครับอย่าคุยโตโอ้อวดนะครับเพราะจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้โดยไม่รู้ตัวครับ คุณมีเกณฑ์จะถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับทำให้เสียชื่อเสียงจนคุณเองอาจขาดความอดทนขึ้นมา เพราะอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหง่าย ได้ง่ายนะครับ จนเกิดอาการยับยั้งชั่งใจไม่ได้ หรืออาจจะส่งผลเสียต่อหน้าที่การงานของคุณได้หรืออีกประการหนึ่งอาจจะทำให้เสียทรัพย์ตามมา จะทำอะไรก็ตามถ้าไม่ขัดคอคนอื่น ทำใจคล้อยตามความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะครับ อย่าหักโหมกับการทำงานจนมากเกินไปนะครับอาจจะเกิดเจ็บป่วยเพราะความเครียดและพักผ่อนไม่เพียงพอได้นะครับ สำหรับคนที่ว่างงานอยู่อย่าคิดหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยทำกินหรือเลือกงานมากเกินไปมีอะไรที่พอทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ นี่แหละครับการงานค่อนข้างหนักต้องปล่อยวางอย่าหักโหมจนเกินไป ส่วนด้านการเงินระวังเงินขาดมืออย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะครับได้มือซ้ายจ่ายมือขวาแทบจะเก็บยังไม่มีดังนั้นควรขยันประหยัดอดออมจึงจะผ่านพ้นเดือนมีนาคมนี้ไปได้นะครับ ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินให้ดีครับ ส่วนเรื่องสุขภาพโรคประจำตัวไม่มีนะครับแต่ให้ระวังเรื่องการพักผ่อนอาจจะเกิดความเครียดจากการหักโหมทำงานหนักจนสุขภาพอ่อนแอลงได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับ ด้านความรักนะครับสำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสผิดหวังนะครับอกหักรักคุดหรือคุณไปรักคนที่มีเจ้าของเข้าแล้วนะครับต้องระวังให้ดีนะครับคนที่ยังโสด สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ค่อยๆประคองรักกันไปก่อนไม่มีอะไรหวือหวาเข้ามาสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ มาดูด้านโชคลาภกันบ้างนะครับสำหรับเดือนนี้ชาวปีมะโรงเดือนมีนาคมนี้โชคลาภรู้สึกจะไม่มีกล้ำกลายเข้ามานะครับเปรียบดังฝนหน้าแล้งเหือดแห้งเหือดหาย แทบไม่มีโอกาสย่างกลายเข้ามาเลยสำหรับโชคลาภครับต้องเหน็ดเหนื่อยจึงจะได้เงินมาครับ นี่แหละครับปีมะโรงเดือนมีนาคมระวังอย่าหักโหมกับการทำงานระวังเสียทรัพย์ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะครับ ทางแก้ก็คือมันทำบุญตักบาตรเข้าวัดบ้างนะครับจะแก้เคล็ดให้ร้ายกลายเป็นดีได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมติดตามชมดวงชะตาชีวิตได้ในคลิปหน้าขอบคุณขอให้โชคดีมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรง